อ๋อคันนี้มันเปิดซันรูฟคันนี้มันเปิดซันรูฟข้างหลังได้ครับเลื่อนเบาะของคนนี้เลื่อนเบาะคนนี้ได้ด้วยตัวคนข้างหลังนะครับนี่เราสามารถกดเลื่อนเบาะได้ คันนั้นไม่มีนะครับเท่าที่ผมพับเบาะแล้วผมดูนะที่แรกผมคิดว่า S จะสามารถใส่ของได้เยอะกว่าพอสมควรจะใหญ่กว่าพอสมควรเลยนะครับแต่ทุกคนดูครับแทบไม่ต่างเลยนะวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบรถทั้ง2รุ่นนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น LO7 นะครับแล้วก็ S07 2รุ่นนี้นะครับพื้นฐานเดียวกันนะครับแต่จะต่างเพียงแค่คันหนึงเป็น SUV และคันหนึงเป็นเก๋งซีดานนั่นเองนะครับและวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ชมกันครับว่า2รุ่นนี้มีข้อดีข้อเสียแตกกันอย่างไรแล้วก็ส่วนที่มันแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับมาเริ่มจากรุ่น S07 เลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้กำลังเป็นที่นิยมเปรียบเทียบยอดขายแล้วครับยอดขายรุ่นนี้เยอะกว่ารุ่น LO7 พอสมควรเลยนะครับอย่างแรกที่เรามาชมกันเลยครับในเรื่องของมิติตัวรถนะครับมิติตัวรถจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างแรกคือตัวรถของเขาเนี่ยจะเป็นรถ SUV นะครับ SUV ที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จะมีพื้นของความสูงที่สูงกว่านะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่เราควรมองเลยคือหน้าตามีความคล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับฝั่งนี้เขาจะดูใหญ่บึกบึนมากกว่านะครับแต่ต้องมองนะว่าคันนี้คือเราใส่ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาแล้วครับไม่ได้ถึงขั้นเหมือน original ขนาดนั้นนะครับสิ่งแรกเลยที่ S07 กับ LO7 มีความต่างกันครับคือขนาดของล้อแล้วก็ลายแม็กล้อครับล้อแม็กตัว S07 ครับจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับยางคนละอย่างอันนี้จะเป็นยางดันลอปนะครับลายแม็กจะเป็นลายเต็มแบบนี้นะครับจะเป็นลายที่ทำมาออกแบบมาให้เหมาะกับรถ SUV มากกว่ามาดูเป็นรุ่น LO7 ครับ LO7 ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ 19 นะครับล้อแม็กขอบ 19 ยางคนละอย่างกันนะครับยางจะเป็นอีกแบบนึงละกันเอาง่ายๆนะครับแล้วก็ล้อแม็กของเขาเนี่ยสปอร์ตมากกว่าจะเป็นลายเหมือน Lamborghini ซึ่งการตกแต่งของแม็กนะครับมันจะดูมีเว้าเข้าไปแบบนี้ด้วยนะครับขอบ 19 กับขอบ 20 นะครับนี่คือสิ่งแรกที่แตกต่างกันหนึ่งอย่างแล้วนะครับต่อมาครับมาดูอย่างที่2ครับกระจก frameless ของ S07 นะครับจะเป็นกระจก 2 ชั้นนะครับเป็นกระจกเก็บเสียงจะเป็น frameless เหมือนกันไร้ขอบเหมือนกันกับ LO7 นะครับแต่จะเป็นกระจก 2 ชั้นให้ทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆครับเห็นไหมว่าจะเป็นอันนี้ 1 ชั้นอันนี้ 2 ชั้นนะครับตรงกลางจะเป็นตัวฟิล์มเพื่อเก็บซับเสียงอีกทีหนึ่งนะครับตัว S07 มีนะครับแล้วก็ LO7 จะไม่มีนะครับอันนี้เป็นกระจกเดี่ยวเลยนะครับไม่มีขอบเป็นกระจกแค่1ชั้นนะครับ ไม่มีตัวเก็บเสียงนะแล้วต่อมาครับ S07 นะครับข้างหลังนะครับจะเป็นหลังคาสูงแบบนี้มาเลยหลังคาสูงมาท้ายตัดมาแบบนี้เป็น5ประตูนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยนะส่วนตัว LO7 เนี่ยครับลาบมาแบบนี้เหมือนกันครับแต่เป็นเก๋งนะเป็นเก๋งที่แบบแนวลาบมาแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็น SUV เขาจะมาอย่างนี้แล้วก็ตัดลงใช่ไหมครับแต่นี้เขาจะเป็นเหมือนคูเป้หน่อยๆนะครับแล้วก็ข้างหลังมีลักษณะเดียวกันไฟท้ายเป็นไฟท้ายทรงเดียวกันแล้วก็ลากยาวไปจนถึงสุดเหมือนกันครับทั้งสองรุ่นท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับท้ายไฟฟ้ามีให้แต่ไม่มี kick sensor ทั้งคู่นะครับภายนอกจะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับส่วนภายในมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยมาในส่วนของภายในนะครับตัว LO7 และ S07 เนี่ยต่างกันตรงไหนบ้างนะครับภายในผมบอกเลยนะว่ามีความคล้ายคลึงกันแบบเยอะมากนะเยอะถึงเยอะมากที่สุดแต่สิ่งหนึ่งที่ SO เบาะปรับแค่ 6 ทิศทางนะครับ ส่วนตัว LO7 เนี่ยเขาจะปรับเบาะได้ทั้งหมด 8 ทิศทาง ตัวนี้ได้แค่ขึ้นลงเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็เอนหลังนะครับ แต่จะไม่มีปรับยกน่องขึ้นมานะ แต่ LO7 จะยกน่องได้นะครับ แล้วก็ทุกคนดู SO7 จะไม่มีจอตรงนี้นะครับ มีจอใหญ่ให้ตัว SO7 ครับเขาจะมีจอใหญ่ให้แบบนี้เหมือนกันนะครับ แค่จอตรงกลางนะครับ แต่จอตรงนี้ไม่มีสังเกตไหมครับ ว่าเขาจะไม่มีจอตรงนี้ให้ พอไม่มีจอตรงนี้ให้เราดูจากอะไรครับ เราดูจากกระจกตรงนี้เป็นหลักครับเขาจะมีตัว Head Up Display นะครับในการยิงในเรื่องของเลขไมล์แล้วก็เกียร์ตำแหน่งเกียร์อะไรต่างๆ ให้เราดูตรงกระจกตรงนี้เลย ซึ่งอาจจะไม่เห็นต้องขับถึงจะโชว์ขึ้นมา แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ดูได้ก็คือดูตรงนี้ครับ จอเล็กๆตรงนี้บอกตำแหน่งบอกสถานะต่างๆ แค่ตรงนี้ครับง่ายๆ หลายคนอาจจะติดตรงที่ว่าเราต้องมีจอตั้งตรงนี้ใช่ไหมครับ ตัว SO ไม่มีนะครับ มีจุดนี้ที่ไม่มี แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับในการปลดล็อกรถที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เวลาปลดล็อกรถใช่ไหมรถทั่วไปเขาจะต้องดึงตรงนี้ใช่ไหมครับ ดึงตรงนี้แล้วก็เปิดออกไปได้ แต่ SO7 ต้องกดตรงนี้ครับ กดปุ่มนี้ครับ ก็จะเปิดออกมาได้ ครับ เวลาปิดเราสามารถที่จะดึงตรงนี้ได้ไหมครับ เราจะไม่สามารถดึงตรงนี้ได้เหมือนรถทั่วไปนะครับลำโพงของ SO7 ครับเขาจะมีตา Deepal อย่างเดียวครับ จะไม่ได้เป็นตาโซนี่แต่ผมไปคุยกับเซลล์มาแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าพื้นฐานก็คือลำโพงโซนี่เหมือนกัน จุดดึงครับก็คือในเรื่องของหลังคาครับ SO7 นะครับเขาจะมีม่านบังแดดแบบนี้ให้ครับ ซึ่งตัว LO7 นะครับเขาจะไม่มีเขาจะเป็นหลังคาแก้วทั้งบานเลยนะครับ แล้วก็ตัวหลังคาเขาจะมีความเข้มพิเศษ ซึ่งจะไม่มีม่านบังแดดไฟฟ้าแบบนี้ให้ เพราะฉะนั้นใครที่ขี้ร้อนใครกลัวแดดร้อนอะไรนะครับ ส่วนมากก็จะเลือกเป็นแบบนี้ซะมากกว่านะครับ อันนี้คือเป็นอีกจุดหนึ่งแตกต่างกันแล้วนะครับ มีประมาณนี้นะครับในเรื่องของความแตกต่างระหว่างรุ่น SO7 เดี๋ยวผมพาไปดู LO7 ครับที่ไม่มีเหมือนกัน โอเคนะครับเดี๋ยวพาไปเลย ทีนี้เข้ามานั่งใน LO7 นะครับ มีอะไรแตกต่างกันบ้าง จากการมองดูนะครับผมมองว่า LO7 เนี่ยเป็นรถ sport car นะครับ ดูเป็นรถสปอร์ตมากกว่า SO นะครับ เพราะ SO เขาเป็น SUV ซึ่ง detail อะครับไม่เหมือนกัน detail ขอบไม่เหมือนกันนะครับ detail ลำโพงแบบเนี้ย แล้วก็เปิดประตูเปิดแบบนี้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ SO7 เขาต้องกดปุ่มแล้วก็โยกออกไปนะครับ แต่ตัวนี้เปิดได้เหมือนรถทั่วไปครับ ก็คือกดตรงนี้แล้วก็ดันออกได้เลย ทุกคนเห็นลำโพงไหมครับลำโพงเขาจะตีตาเป็นตาโซนี่แบบนี้ครับลำโพงเป็นลำโพงโซนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็พื้นฐานของประตูเนี่ยก็เหมือนรถทั่วไปครับ จะไม่ได้ดูแบบดูเป็น SUV car เหมือนตัว SO7 นะครับ แล้วก็ข้างหน้าเห็นไหมครับ Head Up Display มีให้เหมือนกันนะครับ ตัว Head Up Display ที่กระจกก็มีเหมือนกัน แต่ว่าจะได้หน้าจอตรงนี้ครับ เนี่ยมีหน้าจอบอกสถานะชัดเจนครับ มีลมยางเท่าไหร่ แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ รถวิ่งเท่าไหร่ครับ ตำแหน่งเกียร์ ตำแหน่งอะไรมีให้ครบหมดเลย แต่ว่า SO7 จะโล่งเลย ไม่มีจอแบบนี้เลย ผมก็เลยมองว่าตัวเนี้ย ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ ส่วนหน้าจอเหมือนกัน Wireless Charger เหมือนกัน แล้วก็ตัวหลังคาทีนี้หลังคา L07 ไม่มีม่านนะครับ แบบนี้เลยโล่งๆแบบนี้เลย ซื้อไปจะได้แบบนี้เลยครับ แต่ถามว่าร้อนไหมมันไม่ร้อนครับ ข้อดีคือมันดูโล่งแล้วมันก็ดูแบบเป็นกระจกบานใหญ่กว่านะครับ ดูพรีเมียมกว่า อารมณ์เหมือนรถที่เป็น segment แบบนี้ครับเขาจะทำหลังคาแก้วทั้งบานแบบนี้เกือบทุกรุ่นเลย ในเรื่องของความสวยผมว่าอันนี้สวยกว่า แต่ในเรื่องของการใช้งานดีผมมองว่า S07 น่าจะใช้งานดีกว่าเพราะว่ามันมีม่านปิดเปิดไฟฟ้าด้วย แต่แบบนี้ยังไงเราก็ต้องเห็นภาพแบบนี้ตลอดนะครับในส่วนของข้างหน้าความแตกต่างประมาณนี้ครับแล้วก็เบาะอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวเบาะครับตัวนี้เขาจะสามารถดันน่องได้ครับ มันมีทั้งยกขึ้นยกลงแล้วก็ดันน่องได้ด้วยนะครับ ปรับทิศทางเบาะได้ 8 ตำแหน่งนะครับ ส่วน S07 ได้แค่ 6 ตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับ ในเรื่องของข้างหน้าครับการนั่งการขับขี่คันนี้เตี้ยกว่าครับ แต่ช่วงล่างคันนี้หนึบกว่านะครับ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ดู firm มากกว่านะครับ อย่างที่บอกครับรถเตี้ยกับรถสูงรถสูงมันก็ต้องโค้งกว่านิดนึง ถ้าขับสนุกแล้วก็ระยะทางผมมองว่าคันนี้ได้เปรียบ เดี๋ยวพาไปดูการนั่งห้องผู้โดยสารด้านหลังครับว่าต่างกันแค่ไหนโอเคครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังระหว่างรุ่น L07 กับ S07 นะครับ L07 นะครับเวลาเรานั่งหลังเราจะเหลือเข่าประมาณนี้นะครับ ในตำแหน่งนั่งก็ผมถือว่านั่งสบายเลยไม่ได้แพ้นะครับ ไม่แพ้ S07 เลย ในการนั่งแต่หัวมันอาจจะก็ไม่ติดนะ หัวก็เหลือเยอะนะ แล้วก็นั่งตรงนี้ครับเราจะได้เห็นกระจกทั้งบานใหญ่ๆ หลังคากระจกทั้งบานแบบนี้ครับมันสวยมากจริงๆครับเวลานั่งแล้วมันโล่งมันดูมีความสปอร์ตมีความพรีเมียมในตัวครับแล้วก็มีแอร์หลังให้แบบนี้ครับแอร์สามารถโยกซ้ายโยกขวาได้ครับปรับอุณหภูมิด้วยคนข้างหลังเองได้ แล้วก็เพิ่มพัดลมได้ด้วยครับก็คือเป็นจุดหนึ่งที่น่าจะมีทั้งคู่นะเดี๋ยวไปดู S อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างหลังมีที่วางแขนแบบนี้ให้ด้วยนะครับวางแก้วได้ด้วย ถือว่านั่งสบายเลยครับเป็นเก๋งที่นั่งสบายมากจริงๆ ไม่ได้นั่งไม่ขี้เหร่เลย แล้วเบาะนุ่มมากด้วยโอเคครับทีนี้เดี๋ยวพาไปดู S ครับว่านั่งได้จริงไหมโอเคครับมาดูในส่วนของ S07 นะครับในการนั่งหลังนะครับพอนั่งคันนี้แล้วครับรู้สึกว่าคันนี้ครับหย่อนขาได้มากกว่านะครับในการนั่งข้างหลังถ้าเปิดอันนี้ก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับถ้าเปิดม่านออกมา ตรงศีรษะครับสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับนะครับแล้วก็นั่งสบายกว่าไหมรู้สึกว่าอันนี้จะหลังตรงกว่าตัวนั้นดูหลังเอนมากกว่านะครับสบายเหมือนกันสบายถือว่าเป็นรถที่นั่งสบายในระดับหนึ่งเลย แต่รู้สึกว่าชอบ L07 มากกว่าในการนั่งหลังนะครับแต่ SO มันก็ไม่ติดหัวนะแล้วทีนี้การเอาที่วางแขนตรงกลางลงมารู้สึกว่านี้สะดวกกว่าครับเพราะว่าตัวแก้วตัวของคันเมื่อกี้ครับมันอยู่ตรงนี้มันอยู่แคบไปแต่ตัวนี้มันอยู่ไกลขึ้นนะครับแล้วก็นั่งสบายมากกว่าไม่ต้องเปิดตรงนี้ครับกดปุ่มอย่างเดียวเวลาปิดกระจกเนี่ยไม่เหมือนกันนะตัวนี้มันจะโยกลงเนี่ยครับมันจะดันไปข้างหน้าเพื่อโยกลง แล้วก็ดันมาข้างหลังเพื่อยกขึ้น แต่คันนั้นก็คือเหมือนรถทั่วไปเลยครับก็คือการกดขึ้นกดลง ในส่วนของการนั่งข้างหลังผมให้เสมอกันนะ เพราะว่าคันนี้ได้ในเรื่องของหัว แต่ว่าคันนั้นได้เบาะมันเอนหลังได้มากกว่านี้อ๋อคันนี้มันเปิดซันรูฟคันนี้มันเปิดซันรูฟข้างหลังได้ครับเลื่อนเบาะของคนนี้เลื่อนเบาะคนนี้ได้ด้วยตัวคนข้างหลังนะครับนี่เราสามารถกดเลื่อนเบาะได้ คันนั้นไม่มีนะครับ LO7 ไม่มี SO มีนะครับ คนข้างหลังสามารถที่จะปรับเบาะเองได้นะครับ แล้วก็เปิดปิดซันรูฟเองได้ด้วย เห็นไหมครับ เปิดปิดซันรูฟได้โดยที่เรานั่งข้างหลัง นี่ก็เป็นจุดต่างอีกจุดหนึ่งแต่ข้อเสียของคันนี้ก็คือเราไม่สามารถ control แอร์ตรงนี้ได้ คนนั่งหลังนะไม่สามารถ control แอร์ตรงนี้ได้ว่าอยากได้พัดลมเท่าไหร่อยากได้ความเย็นเท่าไหร่องศาเราทำไม่ได้เพราะว่าปุ่ม2ปุ่มเนี้ยเอามาปรับเบาะกับปรับซันรูฟโอเค มีส่วนต่างกันแล้วนะ ตรงนี้มีต่างกันแล้วไม่เหมือนกันแล้ว ได้คนละแบบเสียคนละแบบ ทีนี้ไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังครับว่าเก็บของได้ต่างกันเยอะไหม ทีนี้มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของตัว L นะครับ เป็นไฟฟ้าเหมือนกันครับ ลองดูว่าเปิดขึ้น เก็บของได้เยอะไหมอ้าวไม่เร็วนะ เอาจริงไม่เร็วนะ ไหนลองเอานี้ออกดิ ไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่เลย ใส่ของได้เยอะมากแล้วก็โอ้ยอย่างกับรถกระบะเลยใส่ของได้เยอะแล้วก็คิดว่าน่าจะพับเบาะได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปพับเบาะให้ดู ตัวนี้คือ LO7 นะครับ สามารถพับเบาะได้ไหมพับเบาะได้วะเจ๋งมากเลยนะครับเฮ้ยทุกคนถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เราสามารถแคมปิ้งได้นั่งแล้วก็ใส่ของที่มันเป็นแบบวางที่นอนได้ หรือว่าใส่ของชิ้นใหญ่ๆครับทับไปได้แล้วใส่ของได้เยอะเลยครับ ได้ฟังก์ชันนี้มาด้วย มาดู SO7 ครับ เป็นท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ในการเปิดขึ้นมาทุกคนดู ลองดูความต่างครับว่าระหว่าง2รุ่นนี้ต่างกันเท่าไหร่เท่าที่ผมพับเบาะแล้วผมดูนะ ที่แรกผมคิดว่า S จะสามารถใส่ของได้เยอะกว่าพอสมควรจะใหญ่กว่าพอสมควรเลยนะครับ แต่ทุกคนดูครับแทบไม่ต่างเลยนะ พอดูแล้วไม่ได้ดูต่างอะไรกันมากเลยครับ พื้นฐานแบบพื้นที่ตรงเนี้ยเท่ากันเลย ตัวเบาะพับไปเท่ากัน ที่ผมมองว่านะที่แรกนึกว่าอันนี้ก็จะสูงกว่า แต่พอไปแล้วอะครับ ตัวนี้มันกลับยื่นออกมาด้วยซ้ำแล้วตัวนั้นมันขยับเข้าไปเยอะกว่าด้วยซ้ำครับจริงๆใส่ของได้เยอะพอๆกันเลยนะ อันนี้คันตรงนี้ตัว SO7 น่าจะสูงกว่านิดนึง แต่ผมมองว่าการบรรทุกของการใส่ของเข้าไปเนี่ยผมว่าไม่ได้ต่างกันเยอะ และสุดท้ายแล้วครับสิ่งสำคัญในการตัดสินใจเลยนะครับ ระหว่าง 2 รุ่นนี้ SUV อเนกประสงค์ครับคันใหญ่ดูมีภูมิฐานมากกว่านะครับแต่ก็จะแลกมาด้วย ผมมองว่าพื้นที่ข้างหลังไม่ได้นั่งสบายต่างกันมาก คันนั้นราคาสูงกว่า 40,000 บาท SO7 แพงกว่า LO7 40,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้ในเรื่องของระยะทางที่เพิ่มมามากกว่านะครับ SO7 สามารถวิ่งได้ต่อชาร์จนะครับได้ 485 กิโลต่อชาร์จ ส่วน LO7 ได้ 550 กิโลต่อชาร์จนะครับ ทีนี้เราต้องมาชั่งใจกันแล้วว่าห่างกันเยอะพอสมควรเลยในเรื่องของระยะทางครับ ถ้าต้องการระยะทางก็มา LO7 ถ้าต้องการรถ SUV ก็ไป SO7 ครับ ส่วนต่างห่างกัน 40,000 บาท และ 2 รุ่นนี้ครับมีโปรยังไงบ้าง SO7 นะครับเหลือเพียงราคา 1,119,000 บาท รุ่น LO7 นะครับเหลือเพียงราคา 1,079,000 บาท เท่านั้นเองนะครับกับระยะทางที่วิ่งได้ถึง 550 กิโลนั่นเองนะครับและถ้าหากใครสนใจรถทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับรู้สึกว่าอยากติดต่ออยากสอบถามขอรายละเอียดดาวผ่อนรายละเอียดดอกเบี้ยรายละเอียดส่วนลดหรือว่าจะเป็นรายละเอียดของแถมนะครับก็สามารถติดต่อเอกเข้ามาได้เลยนะครับโทรมาที่เบอร์ 082-478-2963 แอดไปที่ ID Line ก็ได้นะครับหากถ้าไม่สะดวกโทรก็ ID Line ครับ AKE 63945 ทุกคนสามารถโทรมาขอรายละเอียด add ไลน์มาขอรายละเอียดขอรูปภายนอกภายในสีมีกี่สีนะครับสามารถ add ไลน์เอกมาได้เลยนะครับผมและวันนี้เอกก็จะจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกใหม่ที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัว Deepal ไปกับพวกเรานะครับและอย่าลืมนะครับสาขาของเราเพิ่งเปิดใหม่ครับ Deepal ช.เอราวัณศาลายาครับผมยังไงมาเจอกันให้ได้นะครับ